เจ้าดูอะไรอยู่หรือ เอ๊ะ ไม่มีอะไร <laughs> เก็บเอาไว้ มานี่สิ เอ๊ะ เมื่อกี้เพิ่งดูภาพต้องห้ามไป ตอนนี้ในหัวของเราเต็มไปด้วยภาพเหล่านั้น ทำให้ถอดเสื้อให้นีบูอาอย่างเคยไม่ได้เลย หากเป็นนีบูอาแล้วก็ ภาพในจินตนาการของเวนดี้ เวนดี้ เอ๊ะ เออ ขอโทษนะ แย่แล้ว เดี๋ยวก่อน ที่วันนี้เจ้าดูเหม่อลอย ที่แท้ก็เพราะสิ่งนี้นี่เอง เออ ไม่ใช่อย่างนั้นสักหน่อย ที่แท้เจ้าก็หมกมุ่นอยู่กับเรือนร่างของข้า ไม่เพียงแต่จะฉีกเสื้อผ้าของข้าแต่ยังซ่อนสิ่งนี้เอาไว้ เออ หมกมุ่นเหรอ ข้าเปล่าซะหน่อย นี่เป็นเพียงปฏิกิริยาตอบสนองของหญิงสาวที่เห็นภาพโป๊ก็เท่านั้นเอง <laughs> ยังไม่ถึงคราวของเจ้า องค์ราชาแห่งบาบิโลน พวกเรามาแล้วเพคะ ใครก็ได้ พาตัวเอมี่อีดิทจอมเงอะงะออกไปที อย่าให้นางมารบกวนความสุขของข้า เอ๊ะ โอ๊ย รบกวนความสุขของนายเหรอ ต่อให้ฉันต้องโดดลงจากตรงนั้น ฉันก็ไม่มีทางเข้าไปในห้องนอนของนายด้วยตัวเองหรอกยะ ฝ่าบาท วันนี้จะเล่นอะไรกับพวกเราเพคะ บ้า อย่านะเพคะ <laughs> เอ๊ะ <laughs> บ้าที่สุด พระราชาผู้อุทิศตนอะไรกันล่ะ ประวัติศาสตร์ต่างเป็นเรื่องโกหกทั้งนั้น นี่คือน้ำผึ้งสุดพิเศษของพวกเราไซดอน ที่นำมาเพื่อถวายให้แก่เทพีอิสทาโดยเฉพาะ ขอเชิญท่านมหาปุโรหิต ลิ้มรสด้วยลิ้นของท่านก่อนที่จะถวายเครื่องบูชาแด่เทพีอิสทา เทพีจะคุ้มครองเจ้า รับไว้ ผู้มาเยือนไม่ใช่ผู้ศรัทธา แต่เป็นสมาชิกของสถานเอกอัครราชทูต ไม่ทราบว่ามีธุระอันใดถึงได้มายังตำหนักพระเจ้ายามดึกดื่นเช่นนี้ มหาปุโรหิตซัมซี ราชาแห่งบาบิโลนเอาแต่สนุกและเพลิดเพลินกับเหล่าสนมไปวันๆ ท่านผู้มีพลังแห่งปาฏิหาริย์ ทำไมท่านไม่มาช่วยพวกเราไซดอน ให้กลายเป็นประเทศที่มีอำนาจในเขตพระจันทร์เสี้ยวอันอุดมสมบูรณ์นี้แทนล่ะ ข้าไม่มีความคิดจะทรยศต่อบาบิโลน ข้าจะจับกบฏอย่างพวกท่านเพื่อมอบให้แก่พระองค์ พวกท่าน น้ำผึ้งนั่นไม่ใช่เครื่องบูชาที่ใช้ถวายแก่เทพีแต่อย่างใด แต่เป็นยาพิษที่เตรียมไว้สำหรับท่านโดยเฉพาะต่างหากล่ะ ท่านมหาปุโรหิต <laughs> ซัมซี แม้แต่ท่านจะไม่ช่วยพวกเรา แต่พวกเราจะปล่อยให้ราชาแห่งบาบิโลนได้ตัวท่านไปไม่ได้ นีบูอา คนบ้า ขอฉันดูหน่อยเถอะ ว่านายจะทนไปได้นานแค่ไหน เฝ้าอยู่ตรงนี้จนผล็อยหลับไปแล้ว โง่จริงๆเลย เวนดี้น้อย บอลลูนอากาศร้อน จ้อง เอ๊ะ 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 ทำไมเราถึงอยู่ในอ้อมกอดของนิบูอาได้ล่ะ เอ๊ะ มันเจ็บนะ โยนข้าทำไมเนี่ย ดูเหมือนเสียงเรียกของโบรดี้จะทำให้เจ้าตื่นซะแล้ว เดิมทีว่าจะพากลับห้องนอนเพื่อเล่นสนุกสักหน่อย สัตว์ร้ายชัดๆ เวนดี้น้อย บอลลูนอากาศร้อนถูกสร้างขึ้นตามแบบของท่านแล้ว รีบไปดูกันเถอะ เอ๊ะ จริงเหรอ ไปกันเถอะ ทำไมดิบูอาถึงไปด้วยกันกับพวกเราล่ะ ยังมีสาวๆมากมายรอให้เขาเล่นไปด้วย ไม่ใช่หรือยังไงกัน ไปข้านะ ให้ข้าเข้าไป พี่สาวเอมี่อีดิธ อะ เสียงของแมลงนี่นะ พระราชวังเป็นสถานที่สำคัญ ไม่ใช่ที่ที่เจ้าจะเข้าออกได้ตามใจชอบ พี่สาวเอมี่อีดิธ ข้ามีเรื่องสำคัญจะรายงานท่าน ท่านมหาปุโรหิตซัมซีหายตัวไป อะ อะไรนะ เมื่อครู่ให้คนไปตรวจสอบมาแล้ว ทั้งกระเป๋าเดินทางและทูตจากไซดอนก็หายตัวไปในชั่วค่ำคืน ดูเหมือนว่าจะมีความเป็นไปได้สูง ที่พวกเขาจะเป็นคนพาตัวมหาปุโรหิตซัมซีไป อ๋อ ถ้าไม่รู้เส้นทางแล้วจะออกตามหาอย่างไรกันล่ะ หรือจะส่งกองกำลังไปยังไซดอนโดยตรง เมื่อถึงเวลานั้นประชาชนจะดำรงชีวิตอยู่ได้ยากอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ จะรีบร้อนไปทำไมกัน ยังมีคนของไซดอนอีกคนที่ยังไปไหนไม่ได้นี่นะ เอ๊ะ อะ เอ๊ะ เอ๊ะ นี่มันหนึ่งในผู้หญิงที่อยู่ในห้องของนิบูอา 3 วัน 3 คืนไม่ใช่เหรอ <laughs> พวกของเจ้าได้ทิ้งเจ้าเอาไว้ที่นี่ และหายตัวไปแล้ว หากเจ้าคิดเป็นคนฉลาดจงบอกทิศทางของรถม้าที่พาตัวซัมซีไปออกมา เจ้าจะได้ไม่ต้องตาย ชิ ราชาผู้โหดเหี้ยม พวกเราเต้นรำอยู่ในห้องของท่านเป็นเวลา3 วัน 3 คืน แต่ท่านกลับไม่แตะต้องตัวพวกเราเลยแม้แต่คนเดียว บาบิโลนจะต้องล่มสลายเพราะคนอย่างท่านเป็นแน่ หากท่านรักและโปรดปรานข้า ข้าก็สามารถทรยศต่อไซดอนได้แท้ๆ ตายแน่ๆ มาว่านีบูอาไร้น้ำยาแบบนี้ <laughs> ที่แท้เขาก็ไม่ได้แตะต้องใครเลยอย่างนั้นเหรอเนี่ย มีอะไรน่าขำนัก ดูเหมือนว่าเจ้าจะอยากเป็นของข้ามากเลยนะ แต่ข้าไม่ต้องการผู้หญิงเช่นเจ้า แต่ทหารของข้าต้องการ พาตัวนางไป เอ๊ะ ไม่นะ อย่าส่งข้าไปยังค่ายทหารเด็ดขาด องค์ราชา ผู้หญิงคนนั้นยอมรับสารภาพออกมาแล้ว รถม้าที่พาตัวท่านมหาปุโรหิตซัมซีไป เกรงว่าน่าจะใกล้ออกจากเมืองบาบิโลนแล้วพะยะค่ะ สายเกินไปที่จะปิดประตูเมืองเพื่อสกัดกั้น รถรบที่เร็วที่สุดในเมืองตามทันหรือไม่ การจัดเตรียมต้องใช้เวลา เกรงว่าไม่ทันพะยะค่ะ <laughs> ข้ามีวิธีที่จะทำให้ตามซัมซีทัน พาหนะที่ข้าจะใช้ในการเดินทางครั้งนี้ก็คือบอลลูนอากาศร้อนยังไงล่ะ องค์หญิงแห่งมีเดีย สิ่งนี้จะไปเร็วกว่ารถรบได้อย่างไรกัน เรื่องใหญ่โตในบาบิโลนไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะพะยะค่ะ ท่านไปตั้งใจปรนนิบัติองค์ราชาดีกว่านะพะยะค่ะ องค์ราชา องค์หญิงแห่งมีเดียทำให้เสียเวลาไปไม่น้อยแล้ว โปรดออกคำสั่งให้ออกรถรบไล่ตามท่านมหาปุโรหิตซัมซีด้วยพะยะค่ะ เวนดี้ ลงมาเถอะ บาบิโลนของข้ามีทหารมีฝีมือที่คอยไล่ตามศัตรูได้อยู่แล้ว หากต้องให้ผู้หญิงลงมือแบบนี้คงได้ถูกหัวเราะเยาะเป็นแน่ เอ๊ะ นีบูอา ท่านหยุดอยู่ตรงนั้นเลยนะ จะตกแล้วอ๊ะ ฮะ เอ๊ะ แค่นี้ยังลื่นตกลงมาแล้ว ข้าจะวางใจให้เจ้าตามซัมซีไปได้อย่างไร เออ เออ องค์หญิง เอมี่อีดิท เรากลับห้องบรรทมกันเถิดเพคะ แต่ว่าเราจะยอมจริงๆนะเหรอ เอ๊ะ องค์หญิงล่ะ เอ๊ะ องค์หญิงอยู่ทางนั้น นิบูอา ให้เวนดี้ได้ลองเถอะ บางทีสิ่งนั้นอาจจะลอยได้ก็ได้นะ ลอยได้แล้วยังไง นี่ข้ามาถึงจุดที่ไร้ประโยชน์ จนต้องให้ผู้หญิงของข้าไปเสี่ยงอันตรายแล้วเหรอ เออนิบูอา เจ้ากลัวว่าเวนดี้น้อยจะได้รับอันตราย ก็เลยหยุดนางอย่างนั้นเหรอ หรือว่าเจ้าจะมีใจให้กับนางแล้ว ดูนั่นสิ บนฟ้านั่นมันอะไรกันนะ เอ๊ะ ขอโทษนะ นิบูอา ยังไงข้าก็ยังอยากลองดูอยู่ดี คอยดูนะ ข้าจะต้องช่วยซัมซีให้ได้ ลมที่พัดไปยังทิศทางของซัมซี ขอข้าใช้ประโยชน์จากเจ้าหน่อยแล้วกันนะ ซัมซี ข้าจะหาท่านให้เจอแทนนิบูอาเอง ท่านหัวหน้าองครักษ์ รถรบเตรียมพร้อมแล้ว จะตามไปเลยไหมขอรับ เรื่องนี้ ถอยไป ข้าจะเป็นคนขับรถม้าเอง ฝ่าบาท เดี๋ยวสิ นิบูอา เจ้าจะไปด้วยตัวเองอย่างนั้นเหรอ ไซดอนอาจซุ่มโจมตีอยู่นอกบาบิโลนก็ได้ เจ้าจะยอมเสี่ยงชีวิตเพียงเพื่อเจ้าหญิงที่ถูกส่งมาเพื่อผูกไมตรีหรือ เจ้าคือราชานะ โบรดี้ นางไม่ใช่เจ้าหญิงแห่งมีเดียที่ถูกส่งมาแต่งงานเพื่อผูกไมตรี ตราบใดที่ก้าวเข้ามาในปีกของข้า นิบูอาแล้ว นางก็คือผู้หญิงนีบูอา และข้าจะไม่ยอมให้ผู้หญิงของข้าเป็นอะไรไปโดยเด็ดขาด ไปกันเถอะ โอ๊ะ ท่านอัครเสนาบดี ท่านเป็นอะไรไปเจ้าคะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ตั้งแต่ที่นีบูอาขึ้นเป็นราชา นี่เป็นครั้งแรกที่เห็นเขาใจร้อนขนาดนี้ จากคำพูดของนีบูอา หรือว่าเวนดี้น้อยจะไม่ใช่เจ้าหญิงแห่งมีเดีย